สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ หวยลาวสูตรพิเศษกันเนาะ อ่ะ มาดูผลหวยลาวกันนะคะ ผลลาวนะคะออกกันที่ ออกเบิ้ลนะคะเนาะชุดนี้นะคะ ออกเบิ้ลนะคะ ออกกันที่ เก้าสามสามสามนะคะเนาะ โอ้โห แอดเห็นเลขและแอดสะดุ้งเลยนะคะเนาะ วันนี้ออกกันที่ตองสามนะคะ ห้าเนาะอ่ะใช่ไหม อ่ะนะคะ เจ็ดเก้าสามสามสามนะคะ เจ็ดเก้าสามสามสามนะคะเนาะวันนี้เนาะ เห็นแล้วสะดุ้งเลยนะคะเนาะ อ่ะ ดีไม่ออกเป็นตองไปเลยนะคะออก ล่างสามสามเนาะ ในชุดนะคะ แอดไม่มีเลขนะคะที่เราคำนวณกันไว้เลยเนาะ เด่นในสี่นะคะที่เรา คัดคิดกันไว้ก็ไม่มานะคะ ในรองชุดห้าก็ไม่มานะคะเนาะ ผิดพลาดนะคะเนาะ แล้วชุดคัดเน้นๆแอดเลือกให้อยู่ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองห้าและสี่หนึ่งอันนี้ก็หลุดนะคะ หลุดกันไปเนาะ อ่ะ เรามาคำนวณกันในชุดใหม่กันเลยเนาะในวันที่ แปดนะคะเนาะ หกสี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดแรกกันนิดนึงเนาะ ชุดแรกวันนี้นะคะ ขออภัยนะคะเสียงแหบนิดนึงเนาะ แอดใช้เสียงเยอะไปนะคะ อ่ะ มาชุดแรกกันเลยนะคะ สี่สองนะคะ สี่เจ็ดนะคะ อ่ะขอไป อ่ะค่าเลยเนาะ สี่แปดนะคะ และ สี่สามนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ สองเจ็ดนะคะ สองแปดนะคะ สองสามนะคะ เจ็ดแปดและ เจ็ดสามนะคะเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ แปดสามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขนะคะที่เราจะ เพิ่มเนาะ แอดเดี๋ยวแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะ เลขที่แอดจะเพิ่มในวันนี้นะคะขอเพิ่มอยู่ที่ เก้าสองนะคะ เก้าสี่นะคะ เนาะเพิ่มในชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะ วิ่งเด่นนะคะวันนี้ จะมีอยู่ที่โซน สอง และสามนะคะ วันนี้แอดให้เด่นที่สองนะคะ ลองสามกันเนาะ นะคะเพื่อน เด่นสองลองสามนะวันนี้ ชุดแรกนะคะ เลือกเลยนะคะที่ สองเจ็ด สองเก้านะคะ เก้าสี่นะคะ สามสองนะคะ สี่สามและ แปดสามนะคะ คัดเน้นๆเนาะ แอดจะคัดให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอคัดกันสามชุดนะคะวันนี้ สามชุดนะคะคัดเน้นๆแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เก้าสองนะคะ สามแปดนะคะ และ สามสองนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นโซนที่แอดคัดนะคะหนึ่งสองสาม ถ้าชอบนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาจัดกันในโซนนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลาวสูตรอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะคะแอดเลือกไว้สามชุด เดี๋ยวเราไปดูสูตร หนึ่งกันนะคะ อ่ะลาวสูตรหนึ่ง คำนวณกันไปนะคะในวันที่ห้าเนาะ อ่ะ ออกกันอยู่ที่ สามสามสามนะคะ ข้างล่างเก้าสามนะคะเนาะ ใช่ไหมอาจใช่นะ หรือไม่ใช่ดูก่อนนะแป๊บนึงนะคะ อ่ะสามสามเก้าสามนะคะเนาะ บนตองสามนะคะล่าง เก้าสามนะคะ เด่นหกไม่มาเจ็ดไม่มาหลุดนะคะเนาะวันนี้ ส่วนในชุดนะคะ ไม่มีนะคะเนาะ ขออภัยนะคะวันนี้เพื่อน แอดให้หลุดกันหมดทุกคนเลยนะคะในวันนี้เนาะขออภัยนะคะ มา ดูกันต่อนิดนึงนะคะ มา คำนวณกันต่อเลยนะในวันที่หนึ่งนะคะ เจอกันอีกทีก็ แปดนะคะ อ่านะคะ ชุดแรกวันนี้นะมาเจอเลย มาโซนสายสองกันเลยนะคะ สองหกนะคะ สองเจ็ด สองแปด และสองเก้านะคะ โซนสามนะคะ สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้านะคะ โซนสี่นะคะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้านะคะเนาะอันจะเป็นในโซนนะคะเนาะ อ่ะ คัดเน้นๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ขอเลือกสามชุดนะคะเนาะ ชุดวิ่งเด่นนะคะ ขอเลือกกันอยู่ที่ เก้านะคะ และสามนะคะเนาะ อ่ะ เราจะเด่นที่เก้านะคะ ลองสามกัน ชุดแรกขอเลือกเลยนะคะอยู่ที่ เก้าสอง สามแปด สามสี่ และสามสองนะคะ อ่ะ ท่านใดชอบชุดคันเน้นๆนะคะ ขอเลือกเลยนะคะ อ่ะนะคะ คัดเน้นๆสามชุดวันนี้เนาะ อ่ะ นี่จะเป็นลาวหนึ่งนะคะ และลาวพิเศษเนาะ วันนี้แอดก็ทำคำนวณให้กับเพื่อนๆนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คัดเน้นๆกันไปนะวันนี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ อ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับลาวสองและสามกันต่อ ก็ จะมาแก้มือกันนะคะในวันวันนี้เนาะ อ่ะ หวังว่าคงไม่มาเบิ้ลนะคะ นะแล้วเจอกันในวันที่แปดนะคะในวันพฤหัส อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับลาวสูตรสองและสูตรสามกันต่อ สวัสดีค่ะ